สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นิติโรจน์ บงกชวิลาวัณย์ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชากุมารเวชศาสตร์โภชนาการ ประจำโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับ เราจะมาคุยกันว่าในเมื่อลูกเราเริ่มมีภาวะน้ำหนักเกิน หรือว่ามีโรคอ้วนแล้ว เราจะดูแลเขายังไง จริงๆหลักการในการรักษาภาวะน้ำหนักเกินหรือโรคอ้วนมีอยู่สามอย่าง อย่างแรกก็คือปรับการบริโภคอาหารให้เหมาะสม โดยส่งเสริมอาหารที่มีกากใยอาหารมากขึ้น เช่นส่งเสริมให้เด็กรับประทานผักและผลไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ กินผลไม้สดแทนที่จะเป็นน้ำผลไม้เป็นต้น รวมถึงส่งเสริมการรับประทานพวกกลุ่มธัญพืชที่ไม่ขัดสี ส่วนกลุ่มอาหารที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยง ก็คือในกลุ่มของน้ำตาล แป้ง น้ำมัน เครื่องดื่มรสหวานทั้งหลาย แล้วก็ขนมถุงด้วย แล้วก็อาหารก็ควรจะส่งเสริมการรับประทานอาหารที่เราทำเองในบ้านมากกว่าการรับประทานอาหารนอกบ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยฟาสต์ฟู้ด แล้วก็ของที่ไม่มีประโยชน์ อย่างที่สองที่เราจะช่วยทำให้ควบคุมน้ำหนักของลูกหลานเราได้ดี ก็คือเพิ่มการเคลื่อนไหวร่างกาย ยกตัวอย่างเช่น อาจจะให้เด็กช่วยทำงานบ้านง่ายๆ ที่ทำให้เขาขยับตัวได้ตลอดเวลา หรือส่งเสริมให้เดินในบ้านในช่วงโควิดแบบนี้ การแกว่งแขนเป็นต้นก็ช่วยทำให้เคลื่อนไหวร่างกายได้มากขึ้น ในเด็กที่อ้วนเราก็แนะนำให้ออกกำลังกายวันละประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาที รวมถึงลดเวลาหน้าจอลงไม่เกิน สอง ชั่วโมงในเด็กที่อายุมากกว่า สอง ปีขึ้นไป ประเด็นที่สามก็คือการปรับพฤติกรรมระยะยาวอย่างถาวร ซึ่งตรงนี้ครอบครัวก็อาจจะต้องมีส่วนมาช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองทั้งหลายพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สำหรับเด็ก พยายามจัดสภาพแวดล้อมในบ้าน ไม่ให้มีอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่นไม่เก็บเครื่องดื่มรสหวานเอาไว้ในบ้าน หรือเก็บขนมถุงเอาไว้ในบ้าน รวมถึงเราอาจจะต้องให้กำลังใจเด็กกลุ่มนี้ เมื่อเขาทำได้ดีก็ต้องชมเชย เช่นเขากินยอมกินผักกินผลไม้เป็นต้น แล้วก็อาจจะต้องสอนเด็กให้รู้จักทบทวนการรับประทานอาหารของตนเองรวมถึงรู้จักฉลาดเลือกในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับ